สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นตอนที่ 2 แล้วนะครับ ในการทำระบบ Web App Search นะครับ ในตอนที่ 2 นี้เราจะมาทำฟอร์มบันทึกข้อมูลลงใน Google Sheet นะครับแล้วเราค่อยมาเชื่อมกันระหว่างฟอร์มค้นหากับระบบการกรอกข้อมูลนะครับ ว่ามันจะเชื่อมกันยังไงนะครับ ในตอนที่ 2 นี้เราจะพูดถึงการทำฟอร์มบันทึกข้อมูลนะครับ ว่าทำอย่างไรนะครับ โอเคนะครับ เราก็ไปเปิดโปรเจกต์เดิมของเราขึ้นมาก่อนนะครับ ซึ่งโปรเจกต์เดิมนะครับเราได้ทำข้อมูลทดสอบนะครับตามนี้แล้วนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ไปที่นะครับเมนูเครื่องมือนะครับ แล้วก็โปรแกรมแก้ไขสคริปต์เพื่อจะเปิดสคริปต์ของเราขึ้นมานะครับ โอเคนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ลองทดสอบก่อนนะครับว่าโปรเจกต์เดิมของเรายังใช้งานได้นะครับ ผมก็จะมาที่นะครับ การทำให้ใช้งานได้นะครับ การนำการทดสอบไปใช้งานนะครับ จากนั้นก็จะนำลิงก์นี้นะครับมาทดสอบนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นก็ลอง search ข้อมูลดูตามปกตินะครับ ค้นหา โอเคนะครับ ก็เจอข้อมูลนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราทำแบบนี้เสร็จนะครับ เราจะมาทำระบบนะครับฟอร์มบันทึกข้อมูลทำยังไงนะครับ ซึ่งจะเป็นการสร้าง HTML เพิ่มขึ้นมาในโปรเจกต์นี้นะครับ วิธีการนะครับให้นะครับมาที่เครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ HTML ครับ จากนั้นนะครับให้ตั้งชื่อนะครับ ชื่ออะไรก็ได้นะครับ ที่มันจะสอดคล้องกันนะครับ ในที่นี้ผมจะตั้งชื่อว่า form นะครับ form นะฮะ กดปุ่ม enter ครับ เรียบร้อยนะครับ เราสร้างไฟล์ form ขึ้นมาเรียบร้อยตามนี้นะครับ จากนั้นก็ลบทิ้งได้เลยครับ พอลบเสร็จทิ้งนะครับ พอลบทิ้งเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะแชร์เหมือนเดิมนะครับ แชร์โค้ดนะครับที่เป็นฟอร์ม HTML ให้นะครับ แล้วก็จะต้องมีการเพิ่มโค้ดในฝั่งของ code.js ด้วยนะครับ โอเคนะครับ เมื่อท่านคลิกนะครับลิงก์ที่ผมแชร์ให้นะครับ มันก็จะมี code.js นะครับที่เพิ่มมาแล้วก็ฟอร์ม HTML ที่เพิ่มมาให้นะครับ เอา code.js ก่อนก็ได้นะครับมาที่ raw นะครับ จากนั้น Ctrl A Ctrl C ครับ แล้วก็กดปุ่ม back ครับ กลับมาที่สคริปต์เดิมของเรานะครับ เปิดไปที่ code.js ก่อนนะครับ มาที่ code.js เดิมเราจะมีฟังก์ชัน do get นะครับ ฟังก์ชัน process form นะครับ ฟังก์ชัน search นะครับ ทีนี้นะครับตัวที่เราก๊อปมาใหม่นะครับ ให้มาวางข้างล่างนะครับ นอกปีกกานะครับ แล้วก็ Ctrl V ลงไปครับ เรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ฟังก์ชันเพิ่มเข้ามาก็คือฟังก์ชัน setup นะครับ แล้วก็ฟังก์ชัน upload file นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราวาง do get เสร็จนะครับ เราก็กลับมาที่โค้ดที่แชร์ให้ครับ เลื่อนลงมานะครับที่ฟอร์ม HTML นะครับมาที่ raw นะครับ Ctrl A Ctrl C ครับ จากนั้นกด back เหมือนเดิมครับ แล้วก็กลับมาที่สคริปต์ของเรานะครับ คลิกมาที่ฟอร์มนะครับ ตอนนี้ยังว่างๆอยู่ก็ Ctrl V ได้เลยครับ เมื่อเราวางฟอร์มเสร็จนะครับเดี๋ยวมาเช็คกันนะครับ เราจะแก้อะไรเป็นของเรานะครับ เราก็ลองมาดูนะครับข้อความนะครับ ฟอร์มบันทึกข้อมูลนะครับ เพิ่มอะไรอยากเพิ่มก็ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมใส่คำว่าโรงเรียนอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อนะครับ เดี๋ยวมันจะไปปรากฏตรงไหนเดี๋ยวค่อยไปแก้เอานะครับ ทีนี้นะครับเมื่อวางทั้ง code.js และฟอร์มเรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการบันทึกก่อนนะครับบันทึกฟอร์มเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราจะต้องมาจัดการที่ code.js ด้วยนะครับ เราจะต้องมาแก้ไขค่าให้มันถูกต้องเสียก่อนนะครับ โอเคนะครับ เราจะเริ่มจากบรรทัดที่ 27 28 นะฮะ var sheet id xxx ตรงนี้นะครับ ให้นะครับกลับมาที่ Google Sheet ตรงนี้ของเรานะครับ ที่เราจะเอาข้อมูลลงไปนะฮะเสร็จแล้วนะครับให้มาที่นะครับตรงนี้นะครับ ID ที่อยู่ด้านบนนะครับ Copy ครับ Copy เลยนะครับ คลิกขวาคัดลอกครับ คัดลอกเสร็จกลับมาที่สคริปต์ของเรานะครับ วางลงตรง xxx นะครับ ลบทิ้งก่อนนะครับ Ctrl V ลงไปนะครับ Sheet ID นะครับ นี่คือจุดที่1นะครับที่เราจะเพิ่มเข้ามานะครับ จุดที่2นะครับหน้าที่ 36 นะครับโฟลเดอร์ตัวนี้จะเป็นโฟลเดอร์สำหรับเก็บรูปภาพนะครับที่มีการอัปโหลดไฟล์เข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับให้เรานะครับกลับมาที่ Google Drive ของเรานะครับ ให้สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมา1โฟลเดอร์นะครับ คลิกขวานะครับโฟลเดอร์ใหม่นะครับ ผมจะตั้งชื่อโฟลเดอร์นะครับว่ารูปภาพกันแล้วกันนะครับ รูปภาพนะครับ จากนั้นกดปุ่มสร้างครับได้โฟลเดอร์รูปภาพมาแล้วนะครับ แล้วดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ เพื่อจะเอา ID ตรงนี้นะครับทำการคัดลอก ID ครับ คลิกขวาคัดลอกนะครับ เมื่อคัดลอก ID เสร็จนะครับ ก็กลับมาที่สคริปต์ครับ มาตรงบรรทัดที่ 36 นะครับ xxx ตรงนี้นะครับ drive app get folder by id นะครับ ลบออกลบ xxx ออก Ctrl V นะครับ ID ของโฟลเดอร์ใส่ลงไปแทนนะครับ อันนี้คือจุดที่ 2 นะครับ จุดที่ 3 นะครับมาที่ตรงนี้ครับบรรทัดที่ 46 นะครับ get sheet by name นะครับ get sheet by name ก็คือนะครับชีตของเรานะครับชื่ออะไรนะครับตรงนี้นะครับ สมมุติว่านะครับเราจะเอาข้อมูลนะครับลงไปคนละชีตก็จะต้องสร้างใหม่นะครับสมมติว่าข้อมูลนี้เป็นข้อมูลทดสอบนะครับ หรือจะนะครับเริ่มต้นข้อมูลใหม่ทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ ก็ใช้ชื่อชีตเดิม แล้วก็เคลียร์ข้อมูลเดิมออกไปให้หมดก่อนนะครับ สมมติว่าผมจะใช้ชีตนี้นะครับ ผมก็ต้องเคลียร์ข้อมูลออกไปทั้งหมดเลยนะครับ แบบนี้นะครับคลิกขวาลบแถวนะครับ ยังไม่มีข้อมูลนะครับเสร็จแล้วเราก็เอาชื่อแผ่นหนึ่งนี้นะครับ Ctrl C นะครับ กลับมาตรงนี้นะครับ ลบ 3x ออกนะครับ ใส่คำว่าแผ่นหนึ่งลงไปนะครับก็คือจะให้บันทึกลงที่แผ่นหนึ่งนะครับ ทีนี้นะครับเวลาที่จะบันทึกข้อมูลลงนะครับบรรทัดที่47ตัวนี้จะเป็นตัวบอกว่านะครับข้อมูลนะครับที่เป็นหัวคอลัมน์จะมีข้อมูลอะไรบ้างที่บันทึกลงไปนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวนะครับก่อนที่เราจะบันทึกนะครับเดี๋ยวเรามาบันทึก อันนี้ก่อนนะครับเราจะได้รู้ว่าส่วนไหนนะครับส่วนไหนที่มีการกรอกข้อมูลไปบ้างนะครับ วิธีการนะครับวิธีการก็นะครับ วิธี test ตัวนี้นะฮะเพราะว่าตอนนี้เรามีฟอร์ม HTML นะครับ กับ index HTML แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ใช้คำสั่งเชื่อมนะครับหรือว่าสลับหน้าไปมาได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้ code.js เนี่ยนะฮะเวลามันรันนะครับมันจะมาเรียกไฟล์ index นะฮะแต่ตอนนี้เราสร้างฟอร์มขึ้นมานะครับเราต้องการทดสอบฟอร์มก่อนนะครับเพราะฉะนั้นให้เปลี่ยนจากคำว่า index ตรงนี้นะครับเป็นคำว่า form นะฮะ form นะครับเพื่อจะ test ก่อนนะครับ แล้วก็บันทึกครับ โอเคนะครับเดิมนะครับเมื่อเรารันทดสอบมันจะขึ้นหน้านี้นะครับก็คือเป็น index นะฮะแต่ทีนี้นะครับเมื่อเราเปลี่ยนตรงนี้เป็นฟอร์มนะครับมันก็จะมารันฟอร์มตัวใหม่ที่เรากำลังทำใน ตอนที่2นี้นะครับผมก็จะ refresh เลยนะครับ โอเคนะครับพอ refresh มานะครับเราจะรู้เลยนะครับว่าเราจะต้องนะครับไปสร้างคอลัมน์อะไรบ้างนะครับCtrl C นะครับคอลัมน์แรกนะครับที่มันจะลงมาตรงนี้จะเป็นวันที่นะฮะตรงนี้ จะเป็นวันเดือนปีวันที่วันเวลานะครับ อย่างเงี้ยนะครับตัวนี้ลงไปได้เลยนะครับตัวแรกเป็นวันที่นะครับตัวนี้ก็นะครับเป็นเลขประจำตัวนะฮะ ตัวนี้นะครับ ผมก๊อปเลยนะครับ เลขประจำตัวนักเรียนนะครับ เราก็มาระบุหัวคอลัมน์ก่อนนะครับ ต่อไปนะครับ ชื่อ เรียงตามนี้นะครับ เรียงตามฟอร์มนะครับนามสกุลนะครับ นามสกุล ที่อยู่นะครับ ที่อยู่เสร็จก็เป็นเบอร์โทรศัพท์ครับ ใส่ลงไปครับ เบอร์โทรศัพท์เสร็จต่อไปอีเมลครับ อีเมลนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือนะครับ รูปภาพนะครับรูปภาพ ข้อมูลที่เราจะเอาลงไปนะครับก็จะมีวันที่เลขประจำตัวพวกนี้นะครับไปจนถึงรูปภาพนะครับ โอเคนะครับเมื่อเราเตรียมเสร็จนะครับเวลาข้อมูลลงมามันก็จะไปเพิ่มมาทีละแถวทีละแถวนะครับทุกครั้งที่มีการกรอกฟอร์มมานะครับ ทีนี้เมื่อทำแบบนี้เสร็จนะครับ เอาละนะครับ มันจะทำงานได้หรือไม่นะครับ ปกติแล้วนะครับ เวลาที่เราทำสคริปต์นะครับ ที่มีการ ทำข้อมูลเชื่อมกับสเปรดชีตนี่นะฮะ เราจะต้องตรวจสอบสิทธิ์นะครับ เพราะว่าเรามาทำใหม่แบบนี้นะครับ มันจะยังไม่รู้นะครับ มันจะยังไม่รู้สคริปต์ใหม่ หรือว่ามันจะยังไม่รู้ฟอร์มใหม่ที่เราทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เมื่อเราแก้ไขข้อมูลพวกนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะต้องนะครับ ทำการ run ทดสอบก่อนนะครับ ก็คือเรียกฟังก์ชันใดฟังก์ชันหนึ่งก็ได้นะครับ เพื่อให้มันนะครับให้มัน อนุญาตนะครับในการเข้าใช้งานสคริปต์ก่อนนะครับ ผมก็จะมาตรงนี้นะครับ อาจจะใช้ฟังก์ชัน setup ก็ได้นะครับ คลิกไปที่ฟังก์ชัน setup นะครับ แล้วก็กดเรียกใช้ครับ นี้นะครับ ซึ่งปกติแล้วนะครับ ถ้านะครับพอดีผมได้ test ก่อนหน้านี้นะครับ แล้วมันก็จะทำการตรวจสอบสิทธิ์นะครับ แล้วก็นะครับอนุญาตขั้นสูงตาม step เดิมเลยนะครับ แต่ตอนนี้ผมได้รับการอนุญาตแล้วมันเลยไม่ถามนะฮะซึ่งปกติถ้าท่านทำมันต้องถามนะครับ เวลาท่าน run ฟังก์ชันอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ run ฟังก์ชันอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งพอกดปุ่มเรียกใช้เนี่ยนะครับ มันจะต้องขึ้นตรวจสอบสิทธิ์นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ขั้นสูงไม่ปลอดภัยกดอนุญาตนะครับจำไว้เลยนะครับ มันต้องผ่านขั้นตอนนั้นก่อนนะครับ แต่พอดีตัวนี้ผม test ก่อนนะครับ ผมได้รับการอนุญาตแล้วมันเลยไม่ถามนะครับ มันก็เลยจะใช้งานได้เลยนะครับ โอเคนะครับ เข้าใจตรงกัน ทีนี้นะครับเมื่อเราตรวจสอบสิทธิ์แล้วนะครับ ได้รับการอนุญาตแล้วทีนี้เราก็จะ test ได้แล้วนะครับ ว่าข้อมูลนะครับ มันสามารถที่จะบันทึกฟอร์มได้ไหมนะครับ โอเคนะครับ ผมก็จะ refresh ดูเลยนะครับ โอเคนะผมจะลองเริ่มกรอกฟอร์มเลยนะครับ ข้อมูลทดสอบนะครับ ข้อมูลทดสอบดูนะครับ ตัวนี้ก็ ใส่เข้าไปนะครับ ชื่อนะครับชื่อก็ลองดูนะครับ ตัวละครของผมก็คือสมชายเรียนดีนะครับ สมชายโทษทีนะฮะ สมชายเรียนดีเราเอาไว้คนละที่นะครับ หรือใครจะไปดีไซน์ให้เป็นอยู่ที่เดียวกันก็ได้นะครับ อันนี้ก็ไปประยุกต์ต่อนะครับที่อยู่ปัจจุบันมันมีอยู่แล้วก็ไม่เสียเวลานะครับ เบอร์โทรนะครับ0 1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับ อีเมลอีเมลใส่ลงไปนะครับ จริงๆแล้วนะครับ ถ้าเรากรอกข้อมูลไม่ครบนะครับจริงๆแล้วถ้าเรายังกรอกข้อมูลไม่ครบแต่ละจุดเนี่ยครับ เวลาคลิกบันทึกข้อมูลเนี่ยมันจะฟ้องแบบนี้นะครับ คุณยังไม่กรอกเลขประชาชน คุณยังไม่กรอกชื่อ คุณยังไม่กรอก อีเมล คุณยังไม่กรอก มันจะเตือนทุกช่องเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ อันนี้ล่าสุดก็คือผมยังไม่ได้เลือกรูปภาพอัปโหลดนะครับ มันก็จะเตือนแบบนี้ โอเคนะครับ ผมก็จะต้องเลือกรูปภาพหนึ่งรูปนะครับเอารูปนี้ก็ได้นะครับ พอทำเสร็จนะครับก่อนที่เราจะอัปโหลดนะครับตอนนี้เรายังไม่มีอะไรเลยนะครับ มาเช็คตัวนี้ก็ยังไม่มีอะไรเพิ่มเข้ามานะครับ ดูซิว่ามันจะสำเร็จไหมครับก็กดบันทึกข้อมูลครับ พอบันทึกข้อมูลมันจะขึ้นกรุณารอสักครู่นะครับแล้วก็นะครับมาตรงนี้เลยนะครับ ถ้ามันสำเร็จมันมาที่บันทึกข้อมูลเรียบร้อยแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาทำกับหน้าหลักกันนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อบันทึกข้อมูลเสร็จเรามาเช็คครับว่าข้อมูลนะครับมาไหมนะครับเรียบร้อยนะครับ วันที่เลขประจำตัวนะครับเลขประชาชนมาเรียบร้อยนะครับชื่อสกุลที่อยู่เบอร์โทรศัพท์อีเมลรูปภาพมาหมดเลยนะครับ เมื่อข้อมูลมาเสร็จเรียบร้อยนะครับภาพเห็นไหมครับรูปภาพก็นะครับถูกสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาตามชื่อแล้วก็วันที่เห็นไหมครับเอามาเก็บให้เราเรียบร้อยอันนี้ถือว่าฟอร์มของเราโอเคแล้วนะครับ ถือว่าฟอร์มของเราใช้งานได้สำเร็จเรียบร้อยดีนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเรามีแบบนี้นะครับถ้าเราอยากกลับไปทดสอบนะครับ refresh ก่อนนะฮะ ถ้าเราอยากกลับไปทดสอบในระบบเดิมของเรานะครับแต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้สอนวิธีการสลับไปสลับมาระหว่างหน้าอยู่นะครับ เราจะทำยังไงนะครับมีข้อมูลแล้วนะครับวิธีการนะครับท่านก็จะต้องมาเปลี่ยนตัวนี้นะครับชั่วคราวก่อนก็คือกลับมาที่คำว่า index แบบนี้นะครับ index แล้วก็นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับนอกจากจะกลับมาที่ไฟล์ index เพื่อทดสอบนะครับตรงนี้นะครับบรรทัดที่15นะครับ data range ของเราจะเปลี่ยนไปแล้วนะครับ เพราะว่านะครับถ้าเอาตามนี้นะครับมันก็จะเป็นนะครับข้อมูลมาจนถึงนะครับคอลัมน์ i นะครับข้อมูลจะต้องโชว์มาจนถึงคอลัมน์ i แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยนนะครับเนี่ย a2 นะครับ ผมก็จะเปลี่ยนตัว e นะครับ มาถึง i นะครับเพื่อให้มันค้นหานะครับ จากนั้นถึงจะบันทึกครับ พอบันทึกเสร็จนะครับเราก็มาทดสอบนะครับโดยการนะครับ refresh ครับ ช่วงนี้ให้ทำแบบนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวถึงจะพาเชื่อมนะครับ พอทำตัวนี้เสร็จนะครับเรามีข้อมูลเราต้องการค้นหาด้วยอะไรนะครับสมมติว่าผมต้องการค้นหาด้วยเลขประจำตัวนะครับ132456อย่างเงี้ยนะครับผมก็พิมพ์ลงไปนะครับ132456อย่างเงี้ยนะครับ จากนั้นก็ลองค้นหาดูครับ โอเคมาแล้วนะครับ แต่นะครับตรงนี้ก็จะยังไม่ตรงนะครับเพราะว่าเราแค่นะครับ เราแค่มาระบุว่านะครับเรา จะให้มันโชว์ อะไรแต่ตัวตารางของเรายังไม่ได้ครบนะเรายังไม่ได้ดีไซน์ตารางให้มันครบนะฮะ เพราะฉะนั้นเราต้องกลับมาที่อะไรครับมาที่ index ครับ มาที่ index แล้วก็ต้องมาแก้อย่างนี้ครับตัว สร้างหัวตารางให้ตรงก่อนนะครับ เนี่ยนะครับเดิมของเราคือเลขที่ชื่อสกุลชื่อเล่นเบอร์โทรนะฮะ เราก็จะต้องนะครับตรงนี้นะครับ เราก็จะต้องเอานะครับวันที่มาใช่ไหมครับ วันที่ วันที่ อย่างนี้นะครับ หรือจะก๊อปตรงนี้เลยมาก็ได้ เลขประจำตัว Ctrl C นะครับ มาวางแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นการสร้างหัวตาราง Ctrl V ลงไปนะครับ เลขประจำตัว Ctrl C นะครับ Ctrl V นะครับ ชื่อนะฮะ ใส่เข้าไปตรงนี้ครับ Ctrl V ชื่อ ตัวนี้ก็เป็นสกุลอย่างเงี้ยนะครับ ชื่อสกุล จากนั้นนะฮะของเรามีอะไรอีกนะชื่อสกุลเหลืออีกนะฮะ1 2 3 4นะครับก็คือที่อยู่นะฮะผมก็จะต้องทำแบบนี้ครับเหลืออีก4อย่างใช่ไหมครับก็ Copy เลยนะครับ1 2 3 4 แบบนี้เลยก็ได้นะครับ1 2 3 4นะครับ Ctrl C นะครับ จากนั้นก็ Ctrl V ลงไปนะฮะตรงนี้ก็จะเปลี่ยนต่อนะครับเป็นที่อยู่นะฮะ ที่อยู่นะครับ ที่อยู่แล้วอะไรต่อเบอร์โทรอีเมลรูปภาพนะฮะ เปลี่ยนอะไรก็ได้นะครับ เบอร์โทรนะฮะ อีเมลนะฮะ แล้วก็รูปภาพนะฮะ อย่างเงี้ยนะครับ พอทำแบบนี้เสร็จนะครับเราก็กดบันทึกครับ บันทึกเสร็จมาลอง refresh นะครับฟอร์มค้นหาของเราใหม่นะครับ เพื่อให้มันค้นหาได้ตรงนะครับ ในรอบ2นี้ผมจะลองค้นหาสมชายเฉยๆดูสินะครับผมก็จะพิมพ์สมชายครับ สมชายกดค้นหาครับ ตอนนี้เรามีข้อมูลเดียว เดี๋ยวนะทำไมไม่ขึ้นนะครับ สมชายนะฮะ ผมพิมพ์อะไรผิดไหม สมชายนะครับกดค้นหาครับ อ้าวทำไมบอกว่าไม่พบข้อมูลค้นหา เกิดอะไรขึ้น ลองค้นหาเป็น132456เหมือนเดิมดูสิ132456นะครับค้นหา มาเฉยนะครับ น่าจะมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับสมชายหรือเปล่านะครับเดี๋ยวค่อยแก้ปัญหากันนะครับ ในการค้นหานะครับ ทีนี้มาถูกตรงแล้วนะครับวันที่เลขประชาชนประจำตัวชื่อสกุลที่อยู่เบอร์โทรอีเมลรูปภาพนะฮะมาหมดแล้วนะครับ ถ้าตรงนี้นะครับเดี๋ยวลองเลขประจำตัวดูสิ ทำไมมันไม่ได้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13กดปุ่มค้นหาครับ ก็ได้นะครับ ทำไมค้นหาสมชายไม่เจอนะครับ ขอเป็นเรียนดีดูสินะ ค้นหา อ้าวก็ได้นี่นะครับหรือว่านะครับ หรือว่าสมชายอ๋อนี่ไงครับเนี่ย ตอนที่มีการพิมพ์นะฮะเนี่ยเดี๋ยวจะให้เห็นสาเหตุนะครับ มีเคาะวรรคหนึ่งเห็นไหมครับเนี่ยมี cursor ห่างจากสมชายมาหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนที่กรอกข้อมูลเข้ามานะฮะ ตรงนี้ต้องสำคัญเหมือนกันนะครับผมจะลบช่องว่างออกดูนะโอเคลบช่องว่างออกนะครับ แล้วจะลอง refresh หาสมชายใหม่นะครับ สมชายนะครับ ไม่มีว่างไม่วรรคแล้วไม่ว่างแล้ว โอเคนะครับเห็นสาเหตุแล้วนะครับ โอเคนะครับสิ่งเล็กๆน้อยๆตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับคลิปเราจะยาวไปนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันตอนที่3นะครับว่าถ้าอยากให้ตรงนี้นะครับแสดงเป็นรูปออกมาไม่ใช่ลิงก์จะทำยังไงนะครับ หรือนะครับจะให้มีปุ่มนะครับ คลิกแล้วก็ไปที่ฟอร์มทำยังไงนะครับพอมาที่ฟอร์มแล้วก็จะกลับมาหน้านี้นะครับจะทำยังไงนะครับเดี๋ยวนะครับค่อยไปต่อกันใน part 3ก็แล้วกันนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวลองไปพัฒนาดูนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ